สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับยาย่าแล้วนะ วันนี้ยาย่ามาแตกดำทั้งชุด หูแมวก็ดำ แว่นก็ดำ ตัวก็ดำ เสื้อก็ดำ กางเกงก็ดำ ไข่ก็ดำ ไม่ใช่ ไม่ใช่เลยนะคะ วันนี้ยาย่ามารีวิวสินค้านะคะ ซึ่งเป็นสบู่ไข่ดำนะคะ เออเสียงแหบอะ <coughs> มันชื่อว่าสบู่ไข่ดำจัง ไข่ดำจังนะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะผงถ่านจากญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งเหมือนว่าชาโคนี่แหละมั้ง ทำมาจากญี่ปุ่นแล้วก็เปลือกมังคุดนะคะ ไข่ดำเหรอ เรามาไปดูวิธีการล้างกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องน้ำเราจะล้างหน้านะคะ เรามาดูไข่ดำนะคะ ไข่ดำนะคะ ขนาดกี่กรัมเอ่ย ขนาดหกสิบกรัมนะคะ พอดีไข่เลยค่ะ นะคะไข่ดำเราไปดูการล้างหน้าเลยนะคะ วางไข่เบาๆเดี๋ยวไข่แตก นี่นะคะไข่ดำ ไข่ดำลื่นมากเลยค่ะ ไข่ลื่นมากเลยค่ะ ทำให้หน้าเราสะอาดนะคะ มันเป็นทำมาจากผงถ่านญี่ปุ่นค่ะ พูดง่ายๆก็เหมือนชาโคค่ะ ค่ะ เราจะทำแบบนี้นะคะ หนาๆนะคะ ไม่สบายเสียงไม่มี วิแสบตา ค่ะ ฝากด้วยนะคะ สบู่ไข่ดำจัง สบู่ไข่ดำจังนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ